สวัสดีครับสวนกิตติธราครับผมช่วงนี้เจอกันตอนกลางคืนเลย วันนี้จะพามาดูครับข้อดีข้อเสียของการเปิดไฟ ให้ผักสลัดในช่วงกลางคืนครับ เมื่อก่อนผมก็ไม่เคยเปิดหรอกนะครับแต่หลังๆมาเนี่ย ผมเปิดวันนี้จะมาเล่าประสบการณ์ครับว่า ระหว่างเปิดกลางคืนกับไม่เปิดแล้วเปิดเท่าไหร่ยังไง ดีไม่ดีแบบไหนข้อดีข้อเสียเป็นยังไงมาดูครับขออนุญาตสลับกล้องครับผม ตอนแรกว่าจะเดินไปถ่ายทางนู้นแต่โรงทางนู้นนะน้ำท่วม พื้นข้างล่าง ปลาเต็มเลยเดี๋ยวไปถ่ายโรงหน้าบ้านฝั่งนู้นดีกว่า ช่วงนี้ ไม่ค่อยมีแดดเนาะครับอย่างทำคลิปวันนี้วันที่2 ตุลาปี68ซึ่งบ้านผมก็ ไม่มีแดดมาหลายวันแล้ว ซึ่งการไม่มีแดดแน่นอนครับผักยืดผักไม่สวยใบบางๆอ่อนปวกเปียกถึงจะใส่ปุ๋ยเยอะขนาดไหนก็ไม่ได้ดีขึ้นหรอกว่า พอแสงไม่พอเขาก็สังเคราะห์แสงไม่ได้เต็มที่เนาะ ทีนี้ จะพามาดูว่า ข้อดีข้อเสียของการเปิดไฟกับไม่เปิดไฟ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นดีกว่า เนี่ยน้ำ ขึ้นสูงมากเลยครับ เกือบจะ จมพื้นศาลาผมละ เมื่อวาน น้ำท่วมน้ำมันขึ้นเนาะ ฐานมันเอียง โชคดีที่ผมเก็บผักเกือบหมดเหลือแค่ตรงนั้นเนี่ย8 กล่อง เป็นฟินเลกับคอส ล้มเลยฮะ <laughs> แม่ เติมน้ำฝั่งนี้เสร็จเดินออกอันนี้ล้มเลยก็เลยเดี๋ยววันนี้จะจัดการหน่อยนี่ฮะพอน้ำมันขึ้นสูงปุ๊บแล้ว ขนาดดินผมขุดมาหลายปีแล้วเนี่ยมันยังทรุดตัวล้มลงเลย มาดูครับ เปิดไฟกับไม่เปิดไฟสิ่งที่ต่างกันก็คือผักมันได้แสงเพิ่มเนาะ อย่างช่วงเนี้ย แดดไม่มี ถ้าเกิดได้แสงเพิ่มเนี่ย มันก็จะช่วยได้เยอะครับมันจะทำให้ผักเนี่ย เจริญเติบโตดีขึ้นต้นแข็งแรงขึ้น อย่างเห็นได้ชัดครับ อันนี้ที่ผมบอกว่าเติมปุ๋ยผิดเนาะกล่องนี้ดูทำคลิปตรงนี้ก็ได้ ผมก็ใส่ไฟยาวไปนู่นเลยโรงใหม่ก็ใส่หลอดไฟหมดเลยครับ ทีเนี้ย ข้อดีของการเปิดไฟอย่างที่ผมบอกว่า ผักมันเติบโตดีขึ้นว่ามันได้รับแสงนานกว่าเดิมยิ่งสว่างยิ่งดีผมมองแบบนั้นนะครับแต่หลอดผมไม่ได้สว่างมากผมซื้อตาม ไอ้ Shopee ตามลาซาด้าก็เป็นหลอดแค่หลอด3 วัตต์ครับแต่ก็เน้นใส่ว่า3 เม็ด 1 หลอด3 เม็ด 1 หลอดมันก็จะให้ความสว่างที่ มากหน่อยแต่ถ้าได้สว่างกว่านี้ก็ดีครับ แต่ที่สวนเนี่ย ที่สวนผมนะเป็นโซลาร์เซลล์ 100% ไม่ได้มีไฟฟ้าไม่มีประปาอันนี้ก็ ทำโซลาร์เซลล์ใช้เองก็ เปิดแบบนี้ฮะเปิดนานไหม พอพระอาทิตย์ตกดินผมก็เปิดเลยผมก็เปิดยาวจนผมเข้านอนประมาณ ช่วงนี้มันดึกเร็วเนาะ 2 ทุ่มกว่าก็นอนแล้ว เว้นแต่ว่าวันไหนปลูกผักก็อาจจะอยู่นานหน่อย อย่างเมื่อวานก็คีบเมล็ดพันธุ์ก็นานหน่อย ทีนี้การเปิดไฟช่วยแบบนี้เนี่ย ถ้าเป็นช่วงที่มีหนอน อันนี้จะดีเลยครับ เพราะตอนกลางคืนเนี่ยหนอนเขาจะขึ้นมาเลย หนอนก็จะขึ้นมาอยู่แบบนี้ อยู่บริเวณข้างบนอยู่จะมองเห็นได้ชัด ผักโตขึ้น หนอน ไม่ค่อยมารบกวน เพราะถ้ามันขึ้นมา มันกลัวแสง อย่างสังเกตว่าถ้าเกิดไม่มีแสงเนี่ย ถ้าเราไม่เปิดไฟเนี่ย พอดึกปั๊บ เราใช้ไฟฉายเดินส่องก็จะเห็นหนอนเลย แต่ถ้าแบบนี้ ผมก็ยังไม่ค่อยเจอหนอนเท่าไหร่นะ ขนาดโรงที่เปิดโล่ง ข้อเสีย แน่นอนนะครับ เรื่องไฟฟ้า แต่ผมไม่ใช่ปัญหาเพราะผมไฟฟรี ข้อเสียหลายๆคนกลัวก็คือแมลง พี่แมลงมันจะเป็นอะไรไหม มีครับ เศษแมลงเต็ม แต่แมลงที่มาตอมหลอดไฟพวกนี้เนี่ย เขาไม่ได้มาทำความเสียหายให้กับผักเลยนะครับ ผมยังไม่เจอแมลงที่มากับหลอดไฟแล้วก็ มาทำให้ ผักเราเสียหายเลยนะ ยังไม่เจอตรงนั้น ก็ไม่มี ส่วนใหญ่ผมก็จะมองว่าการเปิดไฟช่วยเนี่ยมันดีมากกว่า เพราะว่า อย่างเวลาเราเดินดูผักหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันสว่างเนาะ แล้ว มันก็เดินดูสะดวกดีด้วย ผักก็โตดีด้วย มันก็ได้อารมณ์ดีด้วยนะครับ เปิดไฟกลางคืนอย่างเงี้ย ผมก็ใส่ไปเรื่อยๆ โอ้ยแต่ช่วงนี้บ้านผมเนี่ย ฮะโรงฝั่งนี้ผมก็เปิดยาว อันเนี้ย ดูครับ ไปถึงไกลๆนู่นเลย เพราะว่าที่มองเห็นเงานี่คือต้นกล้วย เอาไว้เป็นแนวกันลม แล้วก็ถ้าเป็นหน้าหนาวเอ้ย หน้าร้อนก็จะช่วยปรับสภาพแวดล้อมโรงเรือนให้มันเย็นขึ้น มันก็จะช่วยลดปัญหาพวกเพลี้ยไฟได้เยอะมากเลย การเปิดไฟก็เนี่ย ข้อดีก็ มันสว่างมันมองเห็นนั่นแหละ ผักก็โตดีด้วย ข้อเสียไม่ค่อยมีเท่าไหร่หรอกครับ โรงใหม่อยู่ฝั่งนู้นผมก็ติดหลอดไฟยาว เดินไปง่าย เราไปง่ายเองแค่นั้นนะฮะ อ่ะสรุป ดีมากกว่าไม่ดีครับ แค่นั้นแหละ ถ้าเพื่อนมีเวลามีโอกาสมีทรัพยากรก็ติดไปเลยนะครับ ถ้าไม่มีก็ไม่ติดก็ไม่เป็นไร เมื่อก่อนผมก็ไม่เคยติด ผมเพิ่งมาติดจริงๆจังๆก็ปีนี้ฮะ เมื่อก่อนผมก็ติดแค่โรงหน้าบ้านตรงเนี้ยที่พังทลายนี่แหละ โรงอื่นไม่ได้ติดแต่ทีนี้ผมก็ติดหมดแล้วฮะ ติดทุกที่ เดินไปตรงไหน ตรงไหนเป็นทางเดินผมก็ติดมั่วไปหมดแหละ เพราะอย่างน้อยผมไม่ต้องจ่ายค่าไฟ อ่ะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ